อ่ะก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ว่างๆก็จะนั่งอยู่ข้างถนนก็ไม่ทำอะไรก็เล่นหมากฮอสกับโปรแกรมดีกว่านะครับ ก็โปรแกรมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ เป็นโปรแกรมที่สมบูรณ์แล้วนะครับ ไม่มีใครชนะมันได้หรอก แต่พยายามหาเสมอให้มันได้ก็แล้วกัน <laughs> แล้วก็ต้องเดินนะครับ ให้ถูกนะครับ ไม่ใช่เดินผิดชีวิตเปลี่ยนแพ้อย่างเดียวนะครับพอเป็นโปรแกรมหรือว่าคอมพิวเตอร์เราไม่สามารถที่จะไปชนะมันได้หรอก เพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นให้ดีที่สุดอ่ะเล่นไปก็จะพยายามบรรยายไปก็คือจะชี้แนะบ้างให้พวกเราเข้าใจนะครับ บางคนก็บอกอาจารย์จะช้านิดนึงเขาบอก <laughs> อ่ะจะพยายามช้านะครับ เพราะอาจารย์อยากจะเล่นเร็วๆจะได้แบบหลายๆกระดานนะครับ ถ้านานมากก็โพสต์ลำบากนะครับอ่ะ มาเริ่มกันนะครับ กับโปรแกรมนี้เราจะประมาทไม่ได้นะ เราต้องเล่นให้เป็นต้องเล่นให้เก่งจริงๆนะครับ ต้องเข้าใจต้องรู้ อันนี้เขาเรียกว่ามาตรฐานนะฝั่งโน้นฝั่งเราเรียกว่า3ตัวเรียงนะครับ ฝั่งเรานะครับสามารถ เล่นได้นะครับ จังหวะนี้ไปนี่ก็ได้นะครับ ไปนี่ก็ได้นะ มานี่ก็ได้นะครับ หรือจะไป26ก็ได้ คือเดินได้หลายวิธีเลยช่วงนี้ จังหวะนี้คือเดินได้ เดินนี่ก็ได้ คือเดินไปนี่เขาต่อแน่นอนนะครับเขาต่อแน่ จังหวะนี้นะครับลูกดูแต้มนี้นะครับเขาต่อแน่ นะครับ จังหวะนี้ถ้าเขากินมาแบบนี้เราขึ้นแบบนี้ จังหวะต่อไปนะครับ เราเดินได้นะครับ หักมุมแล้วนะครับ หักมุมนะครับ <coughs> จังหวะนี้เราก็ขึ้นมา26จังหวะนี้นะครับ ต่อไปนะครับ จังหวะนี้ก็จะเข้ารูป ร่างแล้ว จะเป็นแปลงร่างเป็นหัวมังกรแล้วนะครับ ก็คือมาถึงตรงนี้นะครับ จังหวะนี้ที่ดีที่สุดนะครับ เราไปนี้แพ้นะ ไปนี้เราแพ้ ไม่ได้ จังหวะนี้เรามานี่ไม่ได้นะครับ จังหวะนี้จะไม่ได้ ไม่ดีแล้วนะครับ จังหวะนี้ เพราะว่าดีที่สุดจังหวะนี้ ก็คือ37นะครับ ขึ้นมา37เขาก็ต้องออก30 25นะ เขาออก30 25ออกหางเห็นไหมฮะ แล้วจังหวะต่อไปเราเดินไม่ได้ละ เดินได้ตัวเดียวละ บังคับละ10 14นะครับ จังหวะนี้เขา หักมุม ต่อเขาต้องต่อหักมุมไม่ได้ก็ต่อโทษที พอจังหวะนี้เขาต่อนะครับ เราอย่าต่อนะ เราอย่าต่อนะครับ เราบังคับ13 17นะครับเขาจะเข้ากินไม่ได้จะโดนทิ้งร่ม เขาจะต้องหักมุม เขามา21จังหวะนี้เราต่อบังคับเสมอเลยนะครับ เขาก็จะเดินตัวอื่นไม่ได้เหมือนกัน เขาก็ต้องต่อกิน2นะครับ เขาต้องกินตรงมาด้านนี้นะ <laughs> ถ้ากินเข้ามุมมาแพ้เรานะ เขาต้องกินตรงมานั่นแหละมันจะเสมอกันนะครับ เห็นไหม ก็เสมอกันนะครับ ก็ไม่มีอะไร เอามาดู ดูอีกทีนะครับเขาเดินก่อนหลากหลายแต่ถ้าเราเดินก่อนเขาจะต่อตัดข้างตัดหน้าอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่ได้อะไรมันก็ได้จะต่อตัดหน้านั่นแหละผมก็เลยให้เขาเดินก่อนเราจะได้รู้นะครับ ตอนนี้หมากอะไรเอ่ยอันนี้3ตัวเรียงนะ ถ้าเขาคัดมาอย่างนี้เราเลือกไม่ได้แล้วแบบนี้ไม่ได้นะแพ้นะ อย่า19 14นี่แพ้นะเราต้องหักมุม จังหวะนี้ต้องเส้นแล้วครับไม่งั้นเราแพ้แล้วต้องเส้นให้กินฟรีแพ้หมดทุกตัวเลยต้องเส้นอย่างเดียว กิน ก็ไปครับ จังหวะนี้ต้องเข้ากินอย่างเดียวนะเดินตัวอื่นแพ้หมดนะ จังหวะนี้ถ้าลักษณะนี้นะครับเราเดินไม่ได้สักตัวเลยเดินก็คือ3มา7อย่างเดียวขึ้นไปกินฟรีเลยนะครับตัวอื่นแพ้หมดต้องเดินได้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ขึ้นไปกินฟรีแค่นั้นเอง นะครับ ตอนนี้ เขาจะทำยังไงก็แล้วแต่เสมอแน่นอน ปล่อยให้เขากินไปแล้วก็มาจับกินคืนเขาก็จะต่อนะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เสมอกันไม่ยากอันนี้ก็ผ่านเลยนะครับเหมือนกันเลย ดูอีกทีดิ พยายามจากจะเล่นช้าแต่เอาใจร้อน <laughs> เล่นมาฮอตรีบเดินรีบเล่นกระดานใหม่ ถ้ามาแบบนี้เราสามารถขึ้นไปต่อได้นะครับไปต่อได้เลยนะครับ จังหวะนี้ก็ ต่อเลยก็ได้นะครับต่อเลยก็ได้นะต่อแล้วก็เสมอได้นะแต้มนี้นะครับแล้วเราก็หักมุมนะครับ จังหวะนี้นะครับ ถ้าเรากินตัวนี้ก็เสมอได้แต่ยุ่งยากนิดนึงนะกับโปรแกรมไม่สมควรให้เล่นนะมันก็เสมอได้หมดถ้าผมเล่นนะแต่ว่ามันยุ่งยากเพราะเขาจะแย่22 18สวนมาให้เลือกกินนะครับเพราะฉะนั้นจะเล่นยากแต่เสมอกันเหมือนเดิมแต่ทางที่ดีที่สุดให้เล่นแต้มนี้นะครับ เล่นแต้มนี้จะเสมอแล้วก็ไม่เป็นรองนะครับ2-7แล้วก็ต่อไปนะครับจังหวะนี้เขาจะแทรกไม่แทรกก็แล้วแต่จะต่อแล้วต่อไม่ต่อก็แล้วแต่ ถ้าเขาแทรกนะครับเขาไม่ต่อเราก็เปิดออก จะบังคับเสมอ เขาเข้าฮอตก็ปล่อยไปตอนนี้เราอย่าไปเข้าตาอื่นนะเข้าตาหมายเลข29อย่างเดียวเขาจะฆ่าเขาเสมอเขาไม่ฆ่าก็แล้วแต่ ถ้าเขาเข้าฮอตเราก็ต้องบังคับกันเล่นอ่ะตอนนี้บังคับเสมอนะครับเขาก็ต้องต่อ นะครับ จังหวะนี้เราจะเดินไปเข้าฮอตเลยก็ได้เสมอนะหรือจะเดินไปต่อรำคาญก็ไปต่อเสมอเหมือนเดิมก็ได้นะครับก็คือยังไงก็เสมอกัน นะครับอันนี้ก็เสมอกัน ก็ไม่ยากนะครับ อันนี้พวกเราจะได้รู้นะว่าเขาเดินหลากหลายมากนะเขาจะมาแต้มอะไรเราจะได้รู้เลยนะครับว่า3ตัวเรียงเดินก่อนอะไรแบบไหนนะครับ เขาต่อ จังหวะนี้เขาออกหางแล้วต่อจังหวะแรกแบบนี้นะครับเราก็ขึ้น26ไปรับเลยนะครับ ถ้าลักษณะแบบนี้นะครับจะเสมอเร็วนะครับถ้าเขาต่อแบบนี้นะ ให้เราเดินขึ้น94เลยเขาจะต้องมานะครับ27 23นั่นแหละประมาณนั้นนะครับแล้วเราก็ต่อด้านข้างไปนี่บังคับเสมอเร็วเลยนะครับ ต่ออีกทีนี้อันนี้บังคับเสมอนะครับก็ อันนี้จะไม่ยุ่งยากอะไรนะครับง่ายๆนะครับก็ <laughs> มันไม่มีสเต็ปอะไรเลยแต้มนี้ก็คือแต่ถ้าเราไม่รู้เราแพ้ <laughs> แต่ถ้าเรารู้มันก็จะเสมอกันธรรมดานะครับก็ง่ายๆง่ายสำหรับผู้รู้ยากสำหรับผู้ที่ไม่รู้ใช่ไหม อ่ะโอเคนะครับก็เสมอกันไปเอามาดูอีกทีนึงนะครับ เอาไป นะครับ ปุ๊บ อันนี้เขาเป็นมาตรฐานละเขาจะเล่นตัวไหนเอ่ย จังหวะนี้เรานะครับเดินได้ตัวเดียวนะอย่าเดินนี่นะ ครับอย่าเดิน93นะเขาจะมา30 26นี่เราแพ้นะถ้าแต้มนี้นะครับเพราะฉะนั้นหักมุมอย่างเดียวนะครับก็จะเข้ารูปหัวมังกรแล้ว นะครับ จังหวะนี้93เขาปิดมาเราไป69 10 14นะครับดีที่สุดนะครับ เขาจะประมาณ27หลังจากนั้นเราเลือกเล่นได้แต้มนี้เสมอเร็วนะครับเสมอง่าย แต่ถ้าแต้มนี้ ก็คือจังหวะนี้เราอย่าเดินนะถ้าเราเดินไป17เมื่อไหร่เขาจะแทรกกิน15เมื่อนั้นนะครับเพราะฉะนั้นให้เราเดิน1มา5ก่อน พอมา1 5จังหวะนี้เขาก็จะมา27 24นะครับ พอมาจังหวะนี้เราก็ ไปเข้าฮอตเลยปล่อยให้เขากินฟรีไปไม่ต้องตกใจแต้มนี้ไม่แพ้นะครับเสมอกันได้ นะครับ จังหวะนี้ก็เข้าฮอตไปตา29นะ มาถึงตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกเสมอได้2วิธีนะครับก็คือแต้มนี้กิน3แต้มนี้ได้นะครับ แต้มนี้กิน3มาตกฝั่งหมายเลข1นี่เสมอกันแต่ว่าฝั่งหมากคว่ำหมากแดงนะครับหมากแดงหมากเดินก่อนจะมีแต้มหลอกเยอะเลยนะครับแต้มนี้เราสามารถ ถ้าพลาดมาเราก็แพ้ได้นะครับเพราะว่ามีแต้มหลอกเยอะแต่ว่าถ้าเล่นในระดับเดิมพันเล่นชิงแชมป์อะไรก็แล้วแต่ ให้แนะนำให้เล่นแต้มนี้จะบังคับเสมอจะไม่ได้เป็นรองนะครับเสมอเลยนะครับเพราะว่า มันไม่มีแต้มหลอกอะไรบังคับเสมอกันง่ายๆนะครับให้กินแล้วก็ให้กินนะครับเอาฮอตกินมานะ แล้วก็กินตัวนี้ขึ้นไป อันนี้จะเสมอกันนะครับเขาก็จะต้องเดินมาตาผ่านตากลางมา18แล้วก็เอาฮอตมาจับ1จังหวะ นะครับ ถ้าเขาไม่เดินตัวนั้นออกมาเราก็ขยับตามเรื่อยๆถ้าเขาออกเมื่อไหร่เราก็จับก้นเลยจับหลังเนี่ยนะครับไล่มาอันนี้ก็เสมอกันนะ ก็ไม่มีอะไร เอามาดูอีกทีว่าเขาเดินหมากอะไรนะครับถ้าเขาเดินก่อนมันจะมีหลากหลายให้เราดูนะครับถ้าเราเดินก่อนพวกเขาต่อตัดหน้าทันทีเลยมันก็ไม่ได้อะไร <laughs> คือต่อตัดหน้านะมันก็เสมอได้ทุกรูปนั่นแหละ จังหวะนี้เขาออกมาแบบนี้เราทำยังไงแล้วก็26นะครับตั้งเลยถ้าเขาต่อมาแบบนี้อ้าวแต่นี่เป็นความหมายใหม่แล้ว นะครับเป็นเปลี่ยนไปแล้ว เราก็เล่นได้หลายวิธีนะจังหวะนี้นะครับเราก็เลือกเล่นได้นะ เราก็สามารถมา อันนี้ได้นะครับ โดนสอกกลับอะไรหรือเปล่า <laughs> เรา ถ้าเราขึ้นมานะเขาก็กินนะครับ ขึ้นมาเนี่ยโดนไหม ลองดู อ๋อแต้มนี้ ไม่โดนศอกกลับนะครับน่าจะเสมอกัน อันนี้ก็เสมอกันได้นะแต้มนี้นะ แต้มนี้น่าจะเสมอกันได้นะครับ มากิน3เนี่ยอันนี้ผมก็ไม่คิดออกด้านหน้าเมื่อกี้นี่แหละ <laughs> ผมมึงคิดเอาเมื่อกี้นี่แหละ <laughs> นะครับ ก็เสมอกันนะครับแต้มนี้ก็ไม่ยากอะไรนะครับต่อไปก็เสมอกัน เอ้ยบังหน้าเลยอ่ะวันนี้ไม่ทักกันเลยนะ <laughs> เด็กนักเรียน โอเคนะครับเอาต่อไปก็เสมอกันนะครับ ก็จะไปเสมอล้อกันอยู่ตรงนี้แหละนะครับนะ อยู่ตรงนี้แหละ อยู่นี่แหละก็เดินกันยัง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 อยู่นี่ทั้งชาติเขาก็ไม่กล้าต่อเราก็เดินอยู่เงี้ยก็เสมอกันนะครับก็ต่อมาเขาแพ้เนี่ยเขาก็ไม่ต่อก็เดินกันอยู่สองตานี่แหละโอเคเสมอกันนะครับ อ้าวไปมาไหนบ้าง อันนี้มามาตรฐานอีกใช่ไหมเอาออกตัวนี้อีกแล้ว แต้มนี้ เมื่อกี้เราไปไหน เมื่อกี้เราหักมุมเหรอ มานี่เหรอ มานี่ ก็บุกเข้าไปได้ไหมเนี่ยลองดูบุกเข้าไป บุกเข้ามาแต้มนี้ เราก็จะหลอกให้เราเข้ากินใช่ไหมแล้วเราก็จะกินทิ้งลมใช่ไหม ก็ไม่เอาดิจะโดนทิ้งลมแล้วเรื่องอะไรเราจะไปล่ะ <laughs> ก็ อันตรายเหมือนกันนะแต่ผมคิดเอาข้างหน้านะแต้มเนี้ย <laughs> ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรคืออะไรนะครับ จังหวะนี้ ถ้ากินสองกินสองเป็นไง <laughs> ผมมาคิดเอาข้างหน้านี่แหละ <laughs> จะแพ้มันหรือเปล่าโดนหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะขอเวลาแป๊บนึงว่าผมก็มาคิดเอานี่แหละเพราะผมโม้ไปด้วยอะไรด้วย ถ้าเรากินสองแต่นี่เขากินสองคืนนะ ถ้าเรากินสองแต้มนี้เขากินสองคืนตกนี่ใช่ไหม ก็น่าจะเสมอนะ ต้องกินแล้วล่ะดูทรงแล้วต้องกินต้องกินนะครับต้องกินไม่กินไม่ได้แล้วล่ะ คิดเอาข้างหน้าเหมือนกันนะ ไม่น่าจะแพ้นะน่าจะเสมอ เล่นกับโปรแกรมบางทีก็มั่วๆไปเหมือนกันนะ <laughs> ผมก็ไม่ได้จำไม่ได้เหมือนกันเพราะผมก็ไม่ได้นั่นอะก็ต้องคิดอยู่อย่างนี้แหละ ก็เสมอกันนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับแต้มนี้ก็ไม่มีอะไรก็เดินกันอยู่อย่างนี้นะ โอเคเสมอกัน บางแต้มผมก็เบลอเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้เราก็ตีความหมายเอานั่นแหละก็ใกล้เคียงนั่นแหละนะครับไม่ชนะก็เสมอก็อย่างว่าแต่ก็คงไม่ถึงกับ แต่ก็โปรแกรมเราไม่ว่ากันไม่ได้นะครับเราแพ้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าเราไม่ชนะเขาหรอกแต่เราพยายามจะแพ้ให้น้อยที่สุดนะ อันนี้เป็นแต้มเก่าใช่ไหม เอาอะไรไหมวันนี้จะไปข้างนอกอยู่ไปส่งพี่ต้อยอยู่ ไม่มีนะ เดินขึ้นมานี่ผมก็นั่งเล่นอยู่ใครผ่านไปผ่านมาก็ทักกันไปนะครับก็สมาธิบางครั้ง <laughs> ก็มีวอกแวกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแต้มเก่าเมื่อกี้นี่เนาะเมื่อกี้เป็นแต้มเก่าเมื่อกี้นี่ก็จะเสมอกันเหมือนเดิมเราก็ขึ้นไปนี่ เขาก็ต้องออกมาให้เรากิน2เหมือนเดิมโอเคแต้มเดิมนะ แต้มเดิมก็คงไม่ต้องเดินนะครับ แต่วันนี้เรา ก็ต้องต่อนะครับนะ ก็ไม่มีอะไรก็เสมอกันธรรมดา ก็ปกติแล้วจะถ้าเดินเข้าไปตามนู้นไปต่อเลยก็เสมอกันเดินตรงนี้มันก็เสมออยู่ดีนะโอเคนะครับก็เดินไปเดินมาอยู่อย่างนี้แหละ โอเคเสมอกัน เขาจะเดินแต้มเก่าไหมเนี่ยถ้าเดินแต้มเก่าก็ไม่ดีเท่าไหร่นะมันบ่อยครั้งแล้วนะของเราก็จะต้องเดินโอ้ยแต้มเก่าแล้วมั้งเอาละถ้าแต้มเก่าแล้วไม่เอาแล้วนะ แต้มเก่าแล้ว แต้มเก่าแล้วครับไม่ต้องเดินนะครับงั้นก็เราเดินก่อนบ้าง เขาจะเดินอะไร โอ้ยตัดข้างตัดหน้านี่เนาะ ก็ ถ้าแต้มพวกนี้พวกเราก็น่าจะ รู้กันแล้วเนาะนะครับมันไม่มีสเต็ปอะไรนะครับนะ ก็เสมอง่ายนะครับแต้มพวกนี้ เนี่ยตัดหน้าตัดข้างพวกนี้นะครับแล้วก็กิน2เลยแต้มนี้นะครับถ้าไม่กิน2เดือดร้อนนะครับก็ ไม่มีอะไรนะครับก็เดินไปธรรมดา ต่อก็ต่อมานะครับไม่มีอะไรอันนี้เราก็คือจังหวะนี้นะครับถ้าเราเดินตัวอื่นแพ้หมดนะ ต้องเดินไป15อย่างเดียวนะ พอไปจังหวะนี้เขาต่อเราแน่แหละนะครับถ้าเขาไม่ต่อเขาก็เดือดร้อนเขาก็แพ้เขาก็ต้องต่อเราบังคับเสมอเลย นะครับเขาต่อเราปุ๊บแต้มนี้เราก็บังคับเสมอแล้วก็ขึ้นไป เราก็ไปต่ออีกทีนึง อันนี้ก็เสมอเลยบังคับเสมอกันง่ายๆนะครับไม่มีอะไร นะครับก็ไม่มีสเต็ปอะไรก็เสมอกันธรรมดา นะครับก็โอเคนะ เราเดินก่อนอีกทีไหมถ้าตัดหน้าตัดข้างนะ <laughs> ผมเบื่อจริงๆเอาต่อตัดหน้าอีกแล้ว <laughs> นี่ครับมันก็จะประมาณนี้นะครับนะ อันนี้เขาเรียกว่า ต่อตัดหน้านะครับต่อตัดหน้าแล้วก็เสมอได้หมดแล้วแหละนะครับก็ตัดหน้าก็เสมอได้หมดนะครับก็ไม่ยากอะไรนะครับ ก็เราก็จังหวะนี้ให้เราต่อนะครับต่อด้านนี้นะแย่ไปนี่จะเสมอกันนะครับ จังหวะนี้ก็ต้องเข้ากินเลยนะครับเข้ากินเลยก็จะเสมอกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต่ออีกทีอันนี้บังคับเสมอเร็วนะครับเขาก็จะต่ออีกทีอันนี้เสมอเลยไม่ยาก เราเข้าไปกินเขาก็จะให้เรากินมาให้เรากินฟรีแหละแล้วเขาก็จะมาจับกินฟรีคืนแต้มนี้ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ ให้เขากินก็เสมอกันนะครับก็ไม่มีอะไรก็ ง่ายๆนะ ให้เขาเดินก่อนบ้างเพราะเขาจะตัดหน้าตัดข้างผมรำคาญไงผมก็เลยจะให้เขาเดินก่อนเพราะเราเสมอได้อยู่แล้วแหละนะครับอันนี้กี่กระดานแล้วล่ะ15 นาทีเข้าไปแล้วเนาะ คือเราก็จะได้หลากหลายนะครับก็เล่นก็จะ เอาอีกแล้วแต้มนี้อีกแล้ว <laughs> แต้มนี้เด่นบ่อยเหลือเกินแล้วก็เข้าบุกเข้าไป แต้มนี้แต้มเดิมอีกแล้วมันก็เสมอกันอีกแล้ว <laughs> ทำไมเขาเล่นแต้มนี้บ่อยนะครับ ก็ แต่นั่นถ้าแต่หน้าแต่ข้างผมอยากจะยกเลิกเลยอันนี้ก็เสมอกันนะครับเอาใหม่เสียเวลา อาจจะไม่เดินแต้มใหม่เลยเหรอพระคุณ เราเล่นกองโจรไปเลยงั้นหมดเรื่องเลยเอาไปไปไปออกหางมาเหรอออกหางมาเหรอ ไป <coughs> จังหวะนี้นะครับเรา ขึ้นนี่เลยไหม จังหวะนี้นะครับเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวเสียแมวต้องเส้นแล้วล่ะน่าจะเส้นนะครับ จังหวะนี้ไม่เส้นไม่ได้นะต้องให้กินฟรีนะ ต้องเส้นนะครับ ต้องให้กินฟรีนะครับ
ของพ่อเรากี่หมูแล้วน่ะ
นาฬิกาไม่อยู่ยังมาถามฉันให้เสียความรู้สึกอีกฉันกำลังทำคลิปอยู่แหม ถึงไหนแล้วนะเบยแล้วเนี่ย ยังมาถามเวลาอีกนาฬิกาแขวนอยู่ ตาเราเดินใช่ไหม จังหวะนี้นะครับเราก็มา11นะครับเขาต้องมา19แล้วไม่มีตัวเดินนะครับเราบังคับเขาอยู่จังหวะนี้เข้ากินเขาต้องปิด เรา10 14นะครับ ตอนนี้เราได้เปรียบแล้ว แย่เลยครับให้กิน2ตัว จังหวะนี้นะครับ ถ้าเป็นคนเล่นนะเรามาจับ24สะเนี่ยจังหวะนี้นะครับ เขาจะต้องเดิน ไปเข้าฮอต นะพอจังหวะนี้เรามา เนี่ย นะครับมา23 19นะเขาจะต้องเดิน22 18นะครับจังหวะนี้นะ ไม่เช่นนั้นเขาจะแพ้เราได้นะเขาต้อง22 18เพราะว่าถ้าเขาเข้าฮอตเลยเราจะ20ไป24จะเป็นฮอต2เขาจะแพ้เขาจะต้องเดินมาเส้นเราให้เรากินฟรีคืนแต่เนี้ยเพื่อจะหาเสมอเรา ตอนนี้เราก็กิน นะครับอันนี้เสมอกันนะครับเขามาเอาเสมอทันทีเลยนะครับก็อันนี้จะเสมอกันนะครับ เมื่อกี้เราเล่นกองโจรใช่ไหม เอากองโจรอีกไหมล่ะ เฮ้ยอีกกี่18 นาทีก็ไป อ่ะลองเปลี่ยนเป็นมาตรฐาน3ตัวเรียงอ่ะกองโจรผมก็บอกไปเยอะแล้วเนาะเอ้ามาเล่นตัวนี้อีกแล้ว อ้ายแต้มเก่าอีกแล้วไม่ใช่แต้มใหม่แต้มใหม่แต้มใหม่ละ จังหวะนี้เราต้องขึ้น37นะครับ ถ้าเขามาแบบนี้เราไม่โดนล่มละเราสามารถได้70ได้จังหวะนี้เขาน่าจะให้เราทิ้งล่มหรือเปล่า มาให้เราทิ้งล่มจังหวะนี้ต้องทิ้งล่มนะครับไม่งั้นเราแพ้นะถ้าไม่เห็นแต้มนี้เราแพ้ทันทีเลยนะ <laughs> อันนี้บังคับเสมอเลยนะครับเป็นฮอต2นะ จังหวะนี้เราเป็นฮอต2นะครับเสมอกันได้ นะครับก็เป็นฮอต2เราไม่แพ้อยู่แล้วนะครับ เขามาฆ่าก็อย่าให้เขาฆ่าแพ้เลยนะเพราะดึงฮอตออกมาก่อน เขาก็ต้องฆ่าอยู่แล้วล่ะ นะถ้าเขาไม่ฆ่ามันก็ยังเสมอกันอยู่นะแต้มเนี่ยถ้าเป็นคนก็ต้องรีบฆ่าแต่เป็นโปรแกรมมันก็ลีลานะ <laughs> แต่ว่ามันก็เสมอกันอยู่ดีนะครับแต้มนี้แล้วก็มาไล่มันก็ไม่มีอะไรก็เสมอกันนะครับเพราะว่า อย่าไปคิดหวังว่าจะไปชนะมันหรอกโปรแกรมเนี่ยมันคำนวณ8ชั้น ถึงมันมาให้เรากินฟรีแต้มเนี่ยนะครับมันก็ยังเสมอได้อยู่ดีนะครับเนี่ยเห็นไหมมันดึงมาจังหวะเนี้ย <laughs> มันแสบนะไอ้โปรแกรมเราหนีไปมันก็ฆ่าเราหนีมาทีนี้มันก็เดินมาเข้ามุมก็ยังเสมอนะครับนี่แหละคือเขาว่าคอมพิวเตอร์เนี่ย มันคิดล่วงหน้าเราไปเยอะเลยนะครับมันคิดล่วงหน้าเราไปเยอะเลย ก็19 นาทีผ่านนะครับ อีกสักตาไหมอีกสักตาเดี๋ยวจะสัก20 นาทีนะครับก็ อันนี้ผมเล่นกองโจรปุ๊บ จังหวะนี้ก็จะเสมอกันง่ายนะครับกิน2เลยแต้มนี้ นะครับมีคนถูกไหมอุดม
มีเยอะอยู่ครับโต๊ะโดน
อ๋อโอเคงั้นก็ เราก็ขึ้น69นะครับ
เฉพาะพี่โอก็
ถูกเยอะใช่ไหม
เกือบ 6,000แล้ว
จังหวะนี้เรา ก็ต้องขึ้น76นะครับ
ไปขึ้น
โอเค ก็จะอยู่นั่งอยู่ข้างถนนก็จะมีคนมาทักมาทายนู่นนี่นั่นอยู่เรื่อยนะครับก็จะทำบางทีสมาธิก็หลุด จังหวะนี้เขาจะต้องเส้นฟรีเรานะครับ เส้นฟรีเรานะครับเขาไม่มีตัวเดินละต้องเส้นให้กินฟรีแล้วก็ไป จังหวะนี้ก็เสมอกันได้นะครับก็เสมอกันได้นะครับเราก็ไปเลย หรือว่าไปนี้แล้วก็เดินตัวนี้ออกก่อนนะครับ จังหวะนี้เราก็ไปเข้าฮอตนะครับนะ แล้วก็ปิด เฮ้ย เอาผมก็ลืมดูไปนี่แหละมันวอกแวกตามคนเดิน <laughs> คือกันเขาก็ทักทายแล้วเราก็เอาผมไม่ได้ปิด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หมากเสมอกันผมก็ลืมดูไปเอาโทษทีโทษทีเอาใหม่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  เอามาเก่าไหมโอเคนะครับ คนมันก็เดินไปเดินมาก็ทักทายแล้วก็เดินโอเคนะครับนี่เอาแต้มใหม่อีกแล้ว นะครับแต้มไหนก็เสมอได้หมดนะครับหมากพวกนี้เราหักมุมเลยขึ้นมุมนะครับถ้าเขาต่อแต้มนี้เสมอเร็วนะครับเสมอเร็วเลยนะครับ แล้วก็ต่อเลยนะครับ <laughs> หมากเสมอก็เดินให้เขากินศอก <laughs> อันนี้ก็จะเสมอกันนะครับนะก็ไม่มีอะไรก็เดินธรรมดา นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ เสมอกันธรรมดานี่แหละ เอาอีกสักหน่อยนึงเอาอีกสักหน่อยนึงเดี๋ยวนะ เอาลูกกองโจรนี่ไหม กองโจรนี้สักหน่อย จังหวะนี้นะครับเราเล่นได้หลายวิธีมากเลยนะครับมานี่ได้เสมอได้มานี่ได้นะครับแล้วก็ขึ้นนี้ได้ นี่ ได้เสมอได้มานี่ได้นะครับ เข้ามุมได้นะแล้วก็คัดไปนี้ได้เอาทีละแต้มนะเอาสมมติเอาแต้มนี้ก่อน เอามานี่นะครับจังหวะนี้ขึ้นเขาแทรกกินแล้วก็หนีแทรกกินต่อสวนเลยครับ แล้วก็กิน ปึ๊บตอนนี้ก็ไปต่อเลย12เขาต้องแยกมา11จังหวะนี้ปัดครับอันนี้ก็เสมอกันนะครับไม่ยากนะครับไม่ยากไม่ยากนะครับ ให้เขาต่อเลยก็เสมอนะครับเดินยังไงก็เสมอแต้มนี้ไม่ยากนะครับ เดินอยู่อย่างนี้ก็เสมอกันหมดนะครับไม่ยากอะไรนะ ก็เดินอยู่อย่างนี้แหละนะครับก็ไม่มีอะไร ก็จะเสมอกันอ้าวสายเข้าอีกแล้วเอาแค่นี้นะครับนะสายเข้าละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทำงานก่อนนะแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่